เอ้ยพร้อมยังจ้าพร้อมตั้งนานแล้วเว้ย ไหนมีใครบ้างวะ ก็มีไม่น้อยเลยนี่ว่า เพราะฉะนั้นก็ บุกเลยจ้า เลย sentry ยิงมัน เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ ก็กูหลบทันไงโง่ นี่แน่ เผากูไม่ได้หรอก ตามมันไป รถไฟชนกูเฉยเลย กูไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะ แต่คงรู้จักกูใช่ปะ ไงไอ้บวม คือไม่รู้จริงๆใช่ไหม ไม่รู้จริงๆว่ากูเป็นใครใช่ไหม เอาง่ายๆนะ กูแม่งโหดสัตว์ว่ะ โอ้กล้ามกูนี่มันก็ใหญ่เวอร์ ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเค หญ้างอกนกบินพระอาทิตย์ส่องแสง เอาง่ายนะ กูเด้าคนว่ะ กูเนี่ยหัวโจกเลย แถวนี้แม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ ว้าว แซนด์วิชมึงก็อร่อยดีนี่หว่า ถึงแม้มันจะหมดอายุแล้วก็เถอะนะ